สวัสดีครับ ผมสุเทพนะครับ วันนี้ แวะมาที่โลตัสศรีนครินทร์ก่อนจะกลับบ้าน เนื่องจากว่า วันนี้ทำความสะอาดดูดฝุ่นรถเองอะไรเอง เสร็จแล้วไปซนหรือพรม หลายชิ้น โดยที่เปิดเพลงไปด้วยตอนทำความสะอาดรถอะนะ ปรากฏว่า ไปสะดุดไอ้สายปลั๊กไฟเมนหลุด ปุ๊บ พอใส่กลับขึ้นมา มันขึ้น สัญลักษณ์ Engine Check Show ครับ แล้วก็ลองเปิด ELM 327 ดูปรากฏว่าขึ้นโค้ด U1000 ก็เลยต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหน่อย สรุปว่า พอดีเขาอยู่ที่โลตัสเนาะมาช้อปปิ้ง แล้วก็เลย แอบตามมา ขอความช่วยเหลือที่โลตัสซะเลย คันนี้เลย ก็เลยมาแอบ รออยู่แถวแถว ข้างหลังรถซะ นะ ก็เลยมารอตรงนี้เลย
เดี๋ยวพี่
สวัสดีครับกำลังแอบถ่ายอยู่ <laughs> กำลังแอบถ่ายอยู่เลย โทรมาพอดีเมื่อกี้ ก็เลย บอกแฟนเลี้ยวมาหาจี้ก่อนเลย ไหนๆก็ อยู่แถวนี้ อ่ะ อันนี้ อ๋ออันนี้เราเสียบตรงนี้แต่เราไปดูจอข้างหลังก็ได้ใช่ไหม
นี่ OBD เหรอ นี่ OBD ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเอาออกได้เลย เมื่อกี้เอาตัวนี้แหละดูมันขึ้น ก็มันขึ้นเหลือง U1000 มา ก็เลย ฮะ
ออนกุญแจ
เพราะว่าพวกนี้มันไอ้นี่มันไม่ได้ไงมันอ่านได้แต่มันลบไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่บางตัวมันก็ลบได้นะ ถ้า OBD แบบไอ้นี่อีกหน่อยอ่ะเพิ่มมาอีกนิดนึงอ่ะ
อ่าฮะ
ก็จะลบได้
อันนี้จะเปิดออนใช่ไหม
เปิดออนให้หน่อยพี่
ครับ ปึ๊บ ตัวนี้เปิดออนแล้วนะครับ แล้วก็เอา ตัวนี้ใส่เข้าไป เดี๋ยวเรามาดูกันสิ คอนเซลมาเสียบ ตืด ไงไฟเขียวอือเลย <laughs> เนี่ยแหละไปไหนมาไหนต้องการโต๊ะทำงาน <laughs> เล่นเขียวอือ <laughs> แต่ไอเนี้ยมันจับเสียงไงเวลาพูดมันก็จะแวบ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 ขึ้นืมา
อ ม
มันเลยเหมือน
อ๋อเหมือนเวลาเราเปิดลำโพงมีเสียงมันก็ทำงาน
ใช่ มันก็จะตามเพลงไปด้วยจับเสียงจับแรงสั่นสะเทือนแล้วไอ้นี่เป็น sub box ไง ตัวนี้เป็น sub box ก็เลยปั๊บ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 
โอ้หนาวเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้มันหนาเพราะว่า sub มันอยู่ในนี้
แต่ว่าพับไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่คือยิงยัด
ตัว พับได้พับได้
ยิงเลยอ๋อยังพับขึ้นไปปกติได้
พับได้ครับก็ สามารถโยกไอ้พวกเนี้ยปลดแล้วก็โยกพนักออกไปได้เนี่ย
อืม
แล้วโยกพนักหลบไป
ไอ้นี่ก็ยังยกขึ้นออกมาได้ปกติ
ได้ครับถอดได้ ก็คือเวลานั้นปั๊บพอเปิดอ่ะมันก็จะเห็นแสงข้างล่างได้ไหม
อืมอืม
แล้วก็ลอดได้ เวลานั้นก็ปรับ จับกลับเข้าไปที่เดิมแต่มันหนักกว่าเดิมหน่อยนิดนึง แล้วเวลาจะเอากลับใส่ก็ ล็อกแน่นปึ๊กเข้าไป <laughs> ไม่ได้สายนี้ถ้าถอดเก็บไม่ได้เดี๋ยวเวลาจะขนของใหญ่ๆขนไม่ได้ไง อันนี้ก็ยังเน้นใช้งานอยู่เหมือนเดิม เน้นความสะดวกในการใช้งานเป็นหลัก เลยยังไม่กล้ากดให้เตี้ยเหมือนอย่างคันนี้
คือจะไปเอาขึ้นเหมือนกัน
ถ้าเตี้ยขนาดนี้ไม่ไหวครับ เดี๋ยวเข้าบ้านตัวเองไม่ได้ด้วย
ถึงเวลาต้องเอาขึ้นแล้วผม
ฮะ
ถึงเวลาจะต้องยกขึ้นแล้วเจอไอ้ที่ปรับโช้คอะไรหามานานมากเลยที่บ้านหาไม่เจอเพิ่งจะเจอ
อ่า อ๋อ อ่ะตอนนี้ก็มันกำลังโหลดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ตุ๊ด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 
กำลังอ่านข้อมูลอยู่
เดี๋ยวดูซิว่าจะเจออะไรบ้าง เนี่ยครับโค้ดขึ้นมาเหลืองอ๋อย
เราจะมีทั้งหมดสี่หน้า
เต็มเพียบเลย สี่หน้าเลย
ก็จะเป็นทุ
อ่า
กฟังก์ชันของกล่องครับ อันนี้ IPDM หนึ่งกล่อง
อ่าฮะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นของ ITC
อ่า
ก็เป็นพวกกล้อง LabVIEW อะไรของเขานะ ITC อันนี้ B
แสดงว่ามันหลุด memory เดิมหลุดออกหมดเลย
ใช่ครับ อันนี้ก็ BCM กล่อง BCM นี้ไม่
แปลว่ามันทำงานด้วย default อยู่ไม่มันไม่
PDS Engine
connect กันเหมือนเดิม
มันเป็นเมนไฟชุดใหญ่เลยไงพี่
แปลว่ามันขาดการติดต่อกันทั้งหมด
ใช่ขาดการติดต่อ
อันนี้ก็ต้องเรียนใหม่หมดเลย
ใช่ก็เราลบเลย
อ่าฮะ
เราไม่ต้องไปเรียนมันก็ได้เราลบ
คือตัวนี้มันทำได้ในกรณีที่เรารู้ว่าสาเหตุจริงๆจากโค้ดอันนี้มันเกิดจากอะไรอยู่แล้ว เราก็เลยลบไปเลยได้
ใช่ คือถ้ามันจะมีสี
แต่ถ้าเราไม่รู้สาเหตุเนี่ยเราต้องหาก่อนว่าอะไรมันเสีย
จริงๆมันจะระบุที่สีก่อนนี่สีแดงสีเหลืองสีเขียวแต่ละสีมันก็จะมีปัญหาของมันแล้วก็บ่งบอกว่า
ครับ อ่าฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ระดับความร้ายแรง
ความระดับความร้ายแรง
โอเค เข้าใจ ถ้าแดงเนี่ยแปลว่ามีอุปกรณ์เสียหายต้องเปลี่ยน
เสีย ใช่เสียหายหรือเปลี่ยนอย่างเดียว อย่างนี้จะเขียวหมดแล้ว
แต่ถ้าเหลืองเนี่ยอาจจะมีการ
ทุกอย่างก็
เลินใหม่ได้
ใช่
อ่าฮะ
หมดแล้ว อันนี้จะกลับมาปกติแล้ว
โอเค ก็คืออันเนี้ยเรา ลบโค้ดตรงนี้ออกไปเนื่องจากเรารู้สาเหตุว่าไปซนอะไรมันแล้วมันถึงเป็น มันไม่ได้มีอุปกรณ์เสียหายไม่ขึ้นโค้ดแดงก็ถือว่ารอดไป
ใช่ ก็อย่าง อีกสาเหตุหนึ่งก็อย่างพวกรถที่ชอบไปลุยน้ำมาแล้วขึ้นไฟขึ้นเครื่องรูปมันโชว์อย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันก็ต้องลบโค้ดอย่างเงี้ยแหละ
แบบว่าปลั๊กชื้นเซ็นเซอร์แฉะอะไรประมาณนี้แล้วมันอ่านค่าไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะเก็บ
ใช่ ใช่
log file เอาไว้
มันจะฟ้องเลยว่าค่าแต่ละค่ามันต่ำหรือสูงเกินไปอย่างเงี้ยครับมันก็จะฟ้อง
แล้วแบบนั้นเราก็ควรจะต้องทำความสะอาดมันก่อนอาจจะเป่าให้แห้งอาจจะ ถอดออกมาดูทำความสะอาดให้เสร็จเสียบกลับไปแล้วอะไรแล้วค่อยมาลบใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม่งั้นมันก็อาจจะเกิดอีก
อีกเคสหนึ่งก็อย่างพวก EGR เราลบ learning ได้ล้างได้
อ่าฮะ เดี๋ยวมันก็เป็นอีก
อาจจะเป็นอีกก็ได้อีกเพราะว่า มันอาจจะเริ่มเสียแล้วแต่มันก็ยังลบหายอยู่ช่วงหนึ่งระยะหนึ่งมันอาจจะขึ้นมาใหม่ก็คือเริ่มไม่ดีแล้วล่ะเขาเรียกว่าเริ่มไม่ดีแล้ว
ก็ ส่อเขาแล้วว่าอายุมันเริ่ม
ใช่
จะถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนมันทีหลังเนาะ
EGR O2 sensor อย่างเงี้ยครับหลักๆพวกรถสามสูบของพวกตระกูลนิสสัน
ครับ ก็คือมันอาจจะเริ่มเสื่อมสภาพว่างั้น
ใช่
อ่าฮะก็อาจจะหายระยะหนึ่ง
บางที่เขาอาจจะบอกว่าเปลี่ยนเลยไหมอย่างนู้นอย่างนี้ก็อยู่ที่งบในกระเป๋าแล้วกันครับ
ครับก็บางทีลบไปก่อน
ลบก่อนก็ยังใช้ได้ใช้ได้
แล้วมันโผล่มาอีกทีนึงหรือมันโผล่ถี่ขึ้น
ใช่
ตอนนี้เราก็ค่อยมาพิจารณาอีกทีก็ได้เนาะ โอเคก็
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เลย เอาความกระจ่างมาให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับว่า
กิจกรรม
มันสามารถเกิดขึ้นได้นะแบบนี้ นะ สายเข้า ไปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวโทรกลับเอาละกัน อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยเนาะ
ใช่ครับ
ชัตดาวน์ได้แล้ว เฮ้ ก็อันนี้ พอดีงั้นก็ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลจากบ้าจี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้
ครับ
ให้เพื่อนๆดูกันมั่ง <laughs> เผื่อใครมีถามกันเยอะเนาะแต่ว่า Engine Check Show เนี่ยจริงๆไม่ได้มีสาเหตุนี้สาเหตุเดียวเนาะ
ใช่ครับใช่ มีหลายอย่าง
มันมีได้หลายสาเหตุ
แล้ววิธีลบจริงๆก็มีหลายอย่างครับถ้ามาตรฐานก็เครื่อง consult ที
อ่าฮะ
มาตรฐานเลยถ้าบางคนก็บอกถอดขั้วแบตก็ได้เป็นบางโค้ด
อ่า
ได้เป็นบางโค้ด
ครับ
แต่ส่วนมาก consult ชัวร์กว่า
โอเคแสดงว่าจริงๆแล้วถ้ามีสัญญาณ
ครับ
Engine Check ขึ้นโดยที่เจ้าของรถไม่ได้รู้สาเหตุเลยว่าเกิดจากอะไรอยู่ดีๆมันก็มาเนี่ย
ครับ
แนะนำให้ไปเช็คโค้ดให้รู้สาเหตุแน่นอนจะเป็นการปลอดภัยที่สุดเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ส่วน รู้แล้วว่าเกิดจากอะไรแล้วจะแก้ไขยังไงหรือไม่ค่อยแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ว่าเช็คก่อนชัวร์ที่สุดอ่ะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับบาจีนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในกลุ่ม ทุกคนนะครับ งั้นลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ